สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มั่มจะพาทุกๆคนไปเที่ยววัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่ครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้ง เพราะว่ามั่มจะพาไปเที่ยวตอนเย็นๆค่ะ สำหรับในตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศค่อนข้างจะร่มรื่นนะคะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศพระเณรเดินกลับกุฏิและเดินกลับวัดของตนเอง เนื่องจากที่นี่เป็นโรงเรียนปริยัติด้วยเช่นกัน วันนี้เองนะคะ มั่มก็พาทุกๆคนเข้ามาเที่ยววัดพระสิงห์ถือว่าเป็นวัดที่เที่ยวง่าย แล้วก็เป็นที่รู้จักของทุกๆคนในจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มั่มเดินทางจากสนามบินดอนเมืองนะคะ ไปที่สนามบินเชียงใหม่ และขึ้นรถสองแถวสีแดง ไปที่ที่พักซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของวัดพระสิงห์นะคะ หลังจากนั้นก็เก็บสัมภาระเรียบร้อยก็เดินออกมา แล้วก็เข้าไปในบริเวณวัดเพื่อที่จะทำการสำรวจแล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็นำภาพสวยๆกลับมาให้ทุกๆคนได้ชมกันในวิดีโอคลิปนี้ค่ะ ในวัดพระสิงห์นะคะ นอกจากจะมีสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม แล้วก็วรรณคดี รวมถึงเรื่องเล่าและนิทานให้ได้ศึกษาได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นองค์พระธาตุที่เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดในปีมะโรง หรือปีงูใหญ่ หรือทางจีนเรียกว่าปีมังกรนั่นเองนะคะ นอกจากการที่มาได้ไหว้องค์พระธาตุประจำปีเกิด ด้านหลังก็ยังมีนะคะ พ่อปู่ครูฤาษีชีวก ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ทางด้านของยารักษาโรคนะคะ ดังนั้นสามารถไปขอให้ท่านช่วยในเรื่องสุขภาพของเราได้ค่ะ และใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ ก็ยังมีวิหารหลังเล็กๆนะคะ ก็มีพระนอนนะคะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในบริเวณวิหารนั้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปกราบไหว้นมัสการแล้วก็ถ่ายรูปกับท่านได้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ มัมก็พามาชมเที่ยวในยามบ่ายยามเย็นแบบนี้ เท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน อ๋อและที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เข้าไปกราบองค์พระพุทธสิหิงค์ด้วยนะคะ เพราะพระองค์นี้เป็นที่มาของชื่อวัดพระสิงห์ค่ะ